มีใครเห็นดราม่าชุดน้องวอนยองชุดนี้กันบ้าง ส่วนตัวตอนเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าสวยดี ไม่คิดว่ามันจะมีดราม่า คืออันเนี้ยเป็นเหมือนนัดที่นิวคาสเซิลเขามาเตะกระชับมิตรกับทีมเกาหลีใต้ แล้วก็มีวง IVE ไปทำการแสดงด้วยชุดของน้องทุกคนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้คือเราว่าก็สวยกันทุกคนนะ แต่ทีนี้ดราม่ามาลงที่น้องวอนยองเรื่องชุด มีหลาย ๆ ความเห็นเนี่ยบอกว่าเหมือนช่วงหลัง ๆ มานี้เนี่ยทางค่ายอะพยายามจะดันความเซ็กซี่ให้กับวอนยองหรือเปล่าดูแบบไม่ค่อย safe เลยแต่เสียงบอกว่าเออจริง ๆ ชุดก็สวยนะ แต่ว่ากางเกงยีนที่แบบมันขาดขาดข้างล่างอะมันดูไม่ค่อยเหมาะกับชุดเท่าไหร่เลย น่าจะเป็นแบบกางเกงเรียบๆหรือกางเกงสีดำขาสั้นอะไรอย่างงี้ธรรมดาก็พอ เห็นส่วนตัวของเรานะก็คือเรารู้สึกว่าชุดน้องอะสวยดีไม่ได้โป๊ขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกแปลกๆที่แบบจะต้องใส่ชุดประมาณนี้ในที่ที่แบบมีผู้ชายอยู่เยอะมากๆ เข้าใจว่ามันก็จะเป็นการตกแฟนคลับใหม่ ๆ ได้อะเนาะก็ไม่รู้ว่าน้องจะ comfort ขนาดไหน แล้วแฟนคลับน้องในเกาหลีเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงน้องวอนยองกันมาก ก็เริ่มที่จะประท้วงไปที่บริษัท Starship แล้วรถประท้วงส่งพวงหรีดอะไรอย่างเงี้ยไม่กี่วันก่อนเราก็เห็นรูป ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นรูปจริงไหมนะทุกคนก็คือมี member ของ IVE เนี่ยแหละมาบอกว่าเราได้ custom ชุดกันเองด้วย ก็คือสไตลิสต์เนี่ยไม่ได้บังคับให้ใส่ชุด แต่น้องๆเนี่ยออกแบบชุดกันเองแล้วก็ไปบอกสไตลิสต์อีกที ไม่แน่ใจว่าจริงไหมนะ ถ้าใครรู้ก็สามารถมาบอกเพิ่มเติมกันได้ หรือทุกคนคิดยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะ อย่าไปต่อว่าศิลปินอะไรอย่างนี้เลย